เบรกที่3ครับมากันต่อกับดีเจมีมี่ฮะ เบรกที่4ดีเจวาครับ เบรกที่5ครับดีเจหนุ่มครับ เบรกที่6ดีเจเจ๋งครับ ถึงเที่ยงคืนเลยครับวันนี้ นี่มึงยังว่าตำรวจไม่ว่าเราก็ถึงตี 2ได้เลยครับกลับพร้อมผับปิดเลย
เอาที่สบายใจ
เชียบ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  ให้กูเทสสัญญาณเพลงเดียว สองคนครับผมสองคน300 บาทครับผม ดีทีซาวว่าไงครับช่างด้วงครับผมแบ่งครึ่งหารสองได้ครับ ช่างด้วงเกมแล้วนะครับ สองคน300ครับผมดีทีซาวว่าไงฮะ สองคน300 บาทครับผมสุดท้ายฮะ เราก็เชียร์กันครับ สองสาวสุดท้ายเลยหน้าบ้านดีเจตรงนี้ครับ เรียกแขกหน่อยหนูเรียกแขกหน่อยแล้ว สองคนครับผม300 บาทครับ รอบนี้ดีเจเจ๋งจัดให้ครับผมดีพีซาวกับช่างด้วงฮะ รวมด้วยช่วยกันขอบคุณมากมายครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับพี่น้องครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมนะครับ พี่น้องด้านเครื่องเสียงมีน้ำใจงามครับผมเยี่ยมไป ขอบคุณทีมงานกู้ภัยฉะเชิงเทราด้วยนะครับ ช่วยงานดูแลในเรื่องราวของความสะดวกสบายครับวันนี้ขอบคุณมากมายครับ เบรกสองครับพี่น้องครับ กับดีเจออสเทวดาครับ วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับทีมงานรับพลังเสียงทุกท่านนะฮะขอบคุณในทานน้ำใจทุกท่านนะครับ รวมถึงสิ่งของบริจาคทั้งหลายเหล่านี้นะฮะ เดี๋ยวส่งมอบให้กับพี่เชษฐ์กับพี่โอส่งมอบให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีในวันพรุ่งนี้นะฮะ ชั่วโมงนี้อยู่กับผมดีเจโอ๊ตนะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงที่3เจอกันแน่นอนกับดีเจเมมี่ตรงนี้นะฮะ ใส่ไว้หนูใส่ไว้ ใครรู้ตัวว่าใหญ่เขย่าหน่อยแล้ว
ทักทายทีมงานระบบเสียงที่เพิ่งมาด้วยกันนะครับผม 108.0ครับผม วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันฮะท่านละ100 บาทนะครับผม เดินมาจ่ายที่หน้าเวทีได้เลยนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ครับ วันนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับพี่น้องครับขอบคุณอย่างมากมายครับ
มาแล้วหกล้อมาเลย เขย่าเขย่าเขย่า
เบรกแสนเบรกสองเบรกสองครับผมยาวไปครับสาวสวยครับ พี่น้องช่วยดูแลรถด้วยนะครับพี่น้องครับ
โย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  ว่าไงฮะทีมงานปานหนูว่าไงฮะ ลุมกันใหญ่เลยเว้ย โย แม่พอเราเล่นละหายหมดเลย พี่เจ๋งมึงอยู่ไหนพี่เจ๋ง มึงแอบไปลงโคโยตี้แล้วก็บอกแม่มึงเลยเนี่ย ดีเจเจ๋งอยู่ไหนดีเจเจ๋งครับผม ว่าจะจับจิ๋มนะฮะ แล้วก็สวัสดีทีมงานด้วยนะครับผมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ มาแล้วเปิดเสียงขึ้นมานะครับผม และขอบคุณมากมายสำหรับทีมงานด้วยนะครับที่มาช่วยเหลือกันนะฮะ จากภาคอีสานนะครับผม อุบลราชธานี วันนี้นี่ทีมงานช่างเรื่องกันเหงาเศร้าๆยังไงไม่รู้นะ โอ้ยมันหมองยังไงไม่รู้เลย เดี๋ยวรอบหน้าสักสองคนดูเลยนะฉันร่วงนะ เดี๋ยวคุยกับซ้อให้หน้ารถเดี๋ยวคุยให้ ขยันน้องขยันน้ำหน่อยไปเฮ้ย โอ้ย ปวดยาก สู้เขาสู้เขา สู้สู้
ของดีเจมีมี่